ที่ทุกท่านเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
หรือ FC ทุกๆช่องครับพอดีสิมีข่าวดีมาบอกเรื่องความฝัน
จ้ะ
งวดก่อนนี่ฝันว่า ทองเต็มรถเนาะเงินกับทองเต็มรถก็ออกป้ายทะเบียน
อ่า
เทิงไปเจิมพร้อมงวดก่อนไปเจิมต่องวดเลยเพิ่นตัดเลข7ให้เหลือ156พอดีผมก็ซื้อไว้ตั้งแต่พุ่นละเลข
อืม
ก็ได้พอได้ใส่ได้สอยหั่นละ
อ่า
เนาะครับก็พอดีเมื่อวานกลับมาจากวังสามหมอฝันกลางแจ้งเลยบัดนี้
ฝันกลางแจ้ง
ฝันยามเว้นพร้อมครับวันนี้
<laughs> จะ
<laughs> พอดี
<laughs>
นอนเว้นบ่
นอนเว้นครับมาจากวังสามหมอเมื่อยๆเนาะ
คือฝัน คือฝันตองวดเนาะครับเนาะ
ฝันต่องวด
วันต่องวด
ฝันตองวด
ครับ
เอา แบ่งปันแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ
ฝันโอ้ผมก็ นอนฝันว่ายามเว้น FC ก็สิว่า นอนหลายฝันหลายเด้อบัดนี้
เออ
เอามันเมื่อยเนาะเฮ็ดจั่งใดคนเมื่อยเนาะเมื่อย
แต่หัวแต่ฝันก็ได้ แม่นกลับขึ้นมาก็นอนในฝันเลย ฝันเห็นรถเจ้าของอีกแล้วครับงวดนี้
เออ
อืม
ฝันว่า ขี่เข้าไปในวัดบ่ฮู้ว่าเอาหยังไปถวายเพิ่น
อืม
อืม
วัดดงนาเพิ่น
วัดหลวงเพื่อน
อืมวัดดงนาเพิ่น
ครับวัดดงนาเพิ่นครับ
ดงนาเพลิน
บ่ฮู้ว่าจำบ่ได้กันว่าอิหยังอยู่ในรถแต่ว่าเอาของไปถวายเพิ่นอยู่ในวัด ขี่เข้าไปในวัด แล้วก็เมื่อเช้านี่ก็ไปสอบถามแล้วว่าบ้านเลขที่วัดอิหยังเพิ่นก็ว่า262
262
ครับ 262แล้วก็พระบวชใหม่เพิ่นฝันได้ว่าเพิ่นได้14
262
ฮะ
พระบวชใหม่ได้ 14
พระบวชใหม่ได้ 14
อืม
อันนี้ฝันบ่นี่คือว่าไปถามแล้ว
อันนี้ไปถามตอนเช้า
ถามพระ
อ๋อ
ถามเพิ่น ว่าฝันว่าขี่รถเข้าวัดเนาะเลยไปถามบ้านเลขที่เพิ่นเนาะ
อืม
บ้านเลขที่วัดเนาะครับเนาะ
แม่นครับบ้านเลขที่วัด
โอ้
เท่าไหร่ก็ว่าเลขที่วัด
262ครับ
262
สอง
262
นะครับ
262
262
ก็เลยไปถามพระบวชใหม่
แม่นพระบวชใหม่ก็ว่าฝันดีอีกบัดนี้
โอ้เพิ่นฝันดี
ฝัน
อืม
เนาะ
ครับผม มันได้ 41ตัวเดียว
โอ้โคโลเลย
41 ตัวเดียว
41โคโลเลย
เออตรงทะเบียน
อืม
ครับ
ตรงความฝันข่อยเลย
โอ
นั่น
อืม
ทะเบียนบ้าน 149
เห็นบ่
้
บ้านเลขที่เฮานั่นเด้
นี่
14
เออ
142
เออ
อืม
ก็สิได้ต่องวดล่ะผมว่าผมสิไปซื้อไว้
เออ
โอ
อีกคือเก่าย้านลืม้ ครับเพราะว่าผมก็เกือบหันผมบ่ซื้อไว้ต่องวดผมก็ลืมซื้อกัน
บัตรทะเบียนรถทะเบียนหยัง
เพิ่นตัด7ออกให้ก็เหลือแค่146ครับเอ้ย
เออ
หนึ่ง
156
156
เอาเว้าผิดแล้วเด้อบัดนี้
อ๋อ
156
156
56ออกไปแล้ว
แม่น56ไปแล้ว
56ออก
โอ
มัน
แล้ว
้
หนึ่ง
สิออกหรือมันสิออกข้างหน้าบ่
ถ้าเดี๋ยวเราขึ้น
ที่
อืม
รถสี่โตมีรถสี่โตเป็นทะเบียนหยังรถสี่โต
เข้าวัดเนาะ เลข4ตัวเป็น1756
1756 พี่น้อง
7
1756
แต่มือไปเจิมแรกออก5น้อย3น้อยนะครับ56 มือแรก
อ๋อโอ
อืม
ครับ
้
ออก 3 น้อย
แสดงว่าเพิ่นคูณเติบอยู่เด้เนาะ
แล้วก็
ก้าพารวยก็ฝันต่องวดนะครับ
มาออกเบอร์โทรมาออกเบอร์โทรอีก
เหมือนพวกไป
ฮานอย เบอร์โทรกาพารวยเพราะว่าไปเจิมใหม่ไปเพิ่นบอกให้เปลี่ยนเบอร์ใหม่
โทรกาพารวย
อืม
FC เพิ่นก็ตามเลขเบอร์โทรครับงวดนี้
โอ้ครับผม
ครับ
อืม
ก็เลข2เบอร์เป็นเลขเดียวกันหมดเลย
อืม
อืม
เลข2เบอร์เป็นเลขเดียวกัน10ตัว ก็แค่ซับระหว่าง3ตัวท้ายคือ ก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางตัวเลขเนาะ
ครับ
ตัวเลขของก้าพารวยแต่ FC เพิ่นก็อยากได้หมดล่ะตัวเลขแต่บ่ฮู้บ่มีแนวสิให้แล้วตัวเลขอยู่ในผม เพิ่นโทรมาเอา
<laughs>
ไปหมดแล้วตัวเลขเดี๋ยวนี้
เออ
เลขเบอร์โทรทั้งเลขหน้าเลขท้ายเพิ่นเอาไปหมดแล้ว
เบอร์
ว่าสิบ่เหลือ
เบอร์โทรนี่บอกได้ป่ะครับ
เบอร์โทรบอกได้ครับ
บอกเลยค่ะ
ครับ
สามตัวท้ายเรื่องหมดเลยครับ
เอาตัวมันสิออกครับ
เอาหมด
เออเอา
เอา
<laughs>
สาม
ตัวมันออก
มั่นใจมั่นใจ
เอา
เนาะ
สามตัวท้ายมันเป็น
อ่า
เอา
5528
528นะครับแม่นี่ก็เบอร์โทรก้าพารวย
528 กับ285
โอ้
หาเทีย
อื
มีสองเบอร์แต่ว่าเป็นตัวเดียวกัน
ม
หาเทียเพิ่นหาเทียเพิ่
สลับกันซื่อ
10ตัวตัวเดียวกันเดี๋ยวผมจด
นออก
ๆโอ้
ให้เบิ่ง
ครับผม
อ่ะจดจดรวด
จดจดจด
เออ
จดเลยค่ะ
อืม
โอ้แดงจึงคืง
9 8 5 5 5
อืม
8 2 5 8แล้วก็0 9 8 5 5 5
อืม
8 5 2 8นะครับ มันเป็นเลขตัวเดียวกันแค่กลับกัน
เอาให้เพิ่นเบิ่งเอาให้ FC เบิ่ง
โอ้สลับกัน
สลับ
อ่า
เนาะ
กัน
เอาให้ FC เบิ่งเนี่ย
3 ตัวท้าย
โอ้
งามเนาะ
งามบ่ครับ
สวยค่ะ
สวยงวดนี้แหละผมว่าผมสิเด่นงวดนี้แหละ
โอ้เบอร์โทรกล้าพารวยเอาเพื่ออยาก
โอ้
ไปอยากกดโทรหาเพิ่น
อืม
ตัวยามแรงนะครับเด้อเพราะว่ายามเย็นผมทำงานเนาะ <laughs> ตัวยามแรงครับ ก็เลขงามอยู่
จ้า
ยื่นมาทางพี่เลยเด้อ
ไอ้
เพิ่นก็ฝันเกี่ยวอยู่
ก็คือ อาจารย์เพิ่นทักเนาะ
258ครับ
อาจารย์เพิ่นทักให้ไปเปลี่ยนเบอร์โทร
แม่นเพิ่นให้เปลี่ยนเบอร์โทร
เสริมโชคเสริมลาภจังซี่เนาะ
แม่นครับแต่
อื
ความหมาย
เปลี่ยนมาก็ได้เต็มที่เลยครับ
ม
โอ
บัดนี้ เปลี่ยนมาได้ทุกอย่างเลยอยากคิดอยากได้หยังก็ได้
้ อืม
อันนี้เพิ่นทักมาโดนไปบางไหนเนี่ยบ่
อ่า
อันนี้ครับ
เปลี่ยนเบอร์โทร
เปลี่ยนเบอร์โทรนี่ต่องวดเลยครับ
โอ
บอกเพิ่
้
ต่องวดเลย
นเพิ่งทักมา
ครับ
แล้วก็เฮงเลย
แม่นเป็นหลวงลุงเป็นลุงเจ้าของนี่ล่ะเพิ่นบอกให้ไปเปลี่ยน
โอ้
บ่
เพิ่นเห็นเบอร์โทรผมแล้วเพิ่นว่า
อ่า
ก้าพารวยนี่ขยันขยันแทบตายแต่บ่มีเงินเก็บบ่มีเงินบ่อยู่
อืม
อืม
เพิ่นเลยให้ไปเปลี่ยนเป็นมหาโชคเปิดมหาโชคคิดสิ่งใดก็ได้อย่างสมปรารถนาเจ้าของ
ครับผม
อืม
ครับ ก็คิดแต่ว่าอยากถือเลขมาปั่น FC นี่ละได้บางนี่
โอ
เออ
ได้อีหลี FC ก็ได้ผู้ละแสนงวดนี้
้เป็นแนวทางของก้าพารวยนะครับ
โอ้ก็
ครับต่างประเทศก็ได้ผู้ละแสน
มีโชคนำหลายเนาะ
อ
ครับผม
โอ้
ืม
พอดีก็ความฝันก็ไปตรงกับเลขเพิ่นนำก็ได้หลายครับ
528 258
อืม โอ้ได้ขนทองพุ่นติว่าหั่นติ
แนวทางของกาพารวยนะคะ
ขนทอง
ว่างไม่หล่น
รถน่ะ
เอารถไปขนทอง
ครับคนแม่นแม่นครับ
ได้ขนทอง โอ้ยออกเต็มๆเลย
ครับได้ท่องว่าสิขึ้นไปขับรถนี่แหละว่าสิไปเฮ็ดงานนี่แหละเปิดออกทั้งทองทั้งเงินเต็มรถเขาขับรถเขาบ่
อืม ล้นเลยติ
ล้นเลย
ปาดโธ่
บัดนี้ FC เลยได้ยินอยู่ในคลิปเพิ่นเลยมาโทรมาถาม
เออ
อืม
โอ้ก็ฝันดีตัวเนาะ
ถือ หลายครับเพิ่นว่า
อืม
ป้ายทะเบียนเพิ่นเอาแต่ป้ายทะเบียน156
อืม
ก็
ครับผม
เลขงามมันก็ คือว่าล่ะเนาะ
อืม
ว่ามันก็
โชควาสนาเนาะ
เพิ่นก็ตั้งแต่เพิ่นเจิมรถมาน่ะ ถูกทุกคัน
อืม
ถูก3งวดประมาณ3งวดติดต่อกันเลยจะถูกออกอยู่ในนั้นล่ะคันบ่ออก3ตัวก็ออก2ตัว เพราะว่าเพิ่นเบิ่งตามตัวเลขเนาะ เพิ่นเบิ่งดวงก็เบิ่งตามตัวเลข แต่ทักมานี่ FC ไปหาแล้วทักมาไปเปลี่ยนแล้วก็ถูกปานว่าไปนั่งอยู่นำกันเพิ่นว่า
งวดนี้เพิ่นทักคือเก่าบ่ครับเลขเกี่ยวกับรถนี่บ่หรือจังได
เพิ่นทัก เลข
งวดนี้
งวดนี้
อ่า
เพิ่นก็ให้ตามเลขในรถ
โอ้แต่ว่าตัด
กับเลขเบอร์โทร
โอ้กับเบอร์โทร
ครับเพราะว่าเบอร์โทรเพิ่นออกเพิ่นว่าให้ตามไว้นะ
โอ้เบอร์โทรก็
ครับ
ตัวเดียวกันเพียงสลับกันอยู่ซื่อท้ายเนาะเลขท้ายเนาะ
แม่นครับแต่ครับเลขท้าย3ตัว
อื
งามงามงาม
ม
อาเที่ยอาจจะออก3ตัวอีกก็สิเอ้าก็สิเป็น
อยู่เลขท้าย
528 258
<laughs>
เออ
เศรษฐีน้อยอีกแล้ว
อืม
เออรวยบ่รู้
งวดนี้เพราะว่า
ครับโอ
เรื่องอีกเตี้ย
ครับแม่น
้ อันนี้มาชมแนวทางของก้าพารวยนะครับ
อืมเอาเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเลขฝัน
แม่นเพราะแนวทางมาเว้า
ใช่
กันเนาะมาเว้าสู่ฟังครับต่องวด
ไผมักก็จัดนะครับเด้อ
บรรยากาศหลังหวยออก
ครับ
แต่ว่าให้ก่อนน่ะอย่าลืมเด้อเตี้ย
บรรยากาศหลังหวยออกนะครับ
อย่าลืมนะครับ
ลืมคือ
อ่า
ไปเจิมรถเด้อ
เออ
FC <laughs> ครับ
เอาว่ามันต่องวดน่ะ
ไอ้ต้องวัดเดี๋ยวนี้วันที่
ฮอดมื้อสิ
แม่น
17
เออ
ฮอดวันที่16เอ้ยฮอดวันที่นั้นก็สิลืมอีก
หนึ่ง เนี่ยฮอดมื้อจะจ่ออย่าลืมเด้อเตี้ย
บ่ได้หลายตัวเนาะตัวเดียวนึงเอา <laughs> เอา
เลขตัวเดียวหนึ่งโอ้กลับไปกลับมา
เออ
ครับ
ซื่อๆเนาะ
แม่นครับ
ตามนั้นครับที่เนี่ยเบอร์โทรเนาะครับเนาะ
ว่า ครับเบอร์โทร
เบอร์โทรจำ
ที่แน่ๆ
ติดตามเบอร์โทร
ให้แม่นจำให้แม่น
เดียวเบอร์โทร
เบอร์โทรก้าพารวย
ตัวเดียวกัน
ครับ
เด้อครับเราเนี่ย
เพียงแต่สลับกันซื่อ
แม่นครับสลับ 3ตัวท้าย
จำให้แม่นเด้อครับ
ๆเออเฮากันรูดรวดแค่
เลขท้าย
ตัวเลขตัวเดียวกัน
นั้นล่ะ เออ
ท้ายมันเป็นสองตัว
จวดจาดฟาดหำยับ
ครับผมที่
จวดจวด
กลับกัน
จวดเลย
<laughs>
สิได้ให้ FC เบิ่งนำ
เบอร์มงคลของเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเปลี่ยนมาเพิ่นถือเลข
ครับตัวเลข
อันนี้ก็เป็น
เลย
บรรยากาศที่บ้าน
ความฝันของก้าพารวยนะครับ
ท้ายมัน
บ้าน
อีกเบอร์หนึ่งท้ายหน้า 28 ก็
บ้านเจ๊โบ
ครับอันนี้ก็
ถือ
บ้านเจโบเนาะ
บรรยากาศบ้านเจโบเบิกทรัพย์นาคีนะครับ
เพื่อนฉลองหลังหวยออกกันว่าเพิ่นเฮ็ด
หลังหวยออก
ครับมากินข้าวด้วยกันครับ
ไปออก
สู่แอดมิน
กินข้าวนำกันเนาะค่ะ
ก็สิได้
FC
เนาะ
มากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อมื้อ
กับเสีย
<laughs>
นี้
ปอ
ครับผม
ครับ
พารวย
ครับก็มานำทีมงานนี่แหละครับหลายๆท่าน
ในวันส่องยังก่อนส่องอะไรนะ
โอปอพารวยครับ
โอปอพารวยมันเปลี่ยนชื่อใหม่อีกแล้ว
โอปอพารวย
เปลี่ยนอีกบ่ทันได้ผ่านกดเปลี่ยน
มันจื้อบ่ได้อีก
เบิกทรัพย์นาคีแล้วก็
สองชื่อเหรอ เอาผัวพารวย
พี่เจี๊ยบ Channel เนาะ
เจี๊ยบ 165
ครับ
อ๋อเจี๊ยบ
เจี๊ยบ Channel
เจหนึ่งครับ
165 เอ้า165นี่
โอ้เจี๊ยบ 165
อ่า
บ่ได้ซื้อไว้บ่ครับ
165ช่องของเจี๊ยบนี่แหละ
ซ่องเจ้าของ
อ๋อ
ซ่อง
อืม
ซ่องเจ้าของ
เจ้าของซื้อไว้บ่ว่าติ
บ่ฝันเกี่ยวบ่ครับ
เออ
มีหลายซ่องนำกัน
หลายช่อง
หลายซ่อง
ยังไงก็ขอ
อย่าลืม
FC
ขอบคุณ
ติดตาม
ก็ซ่อง
FC ทุกท่านนะครับที่เข้า
เจ๊โบพารวยค่ะ
หมายเลข
มารับชม
จ้าฝาก
ไปรษณีย์
ไลค์กด
ซ่อง
รวย
แชร์
เด้อจ้าเด้อเจ๊โบพารวยจ้า
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโอปอ
ทายเบิ่งบ่อยๆครับกำลังใจ
ค่ะ
พารวย
ให้กัน
กำลังใจค่ะ
ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆนะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปรูปต้นไม้พะนะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เจบูว่าอันนั้น